ฮอยโกยน้อยๆ เดี๋ยวลองเอากระลวงใส่ไว้เบิ่งครับ ผลิตเอง ผลิตเอง ไกลๆ เลยครับ ไกลๆ เลย อีหยังหนูสิ มีฮอยโกยแค่นี้ หลังนี้ก็สิใส่เป็นกับอีแปะครับผม หลังแรก ยังบ่ทันได้เปิดกล้องครับ กับอีแปะเหยื่อข้าวเปลือก สวัสดีครับ พบกับผมในช่องช่างจ่อยครับผม คือเก่านะครับเนาะ พาออกมาหาอยากหากินคือเก่า <laughs> มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 15 ครับ 15 เมษายนครับผม คลิปที่แล้วก็หมานตัวหนึ่งครับ หมานตัวหนึ่ง นี่คลิปนี้ก็เอาออกมาหลายอย่างนะครับ อันนี้ช่างจ่อยเฮ็ดใหม่ เฮ็ดเองครับนี่ กระลวงครับ สามหลังครับ สิใส่เป็นเหยื่อข้าวเปลือก โอ้ หลายอย่างครับมื้อนี้ แล้วก็มีกับอีแปะ เหยื่อข้าวเปลือกคือกันครับ เหยื่อข้าวเปลือกคือกัน นี่ แล้วก็มีเหยื่อขี้กระต่าย <laughs> น้ำยากันมด อย่างละสามหลังสี่หลังครับผม เอามาลองๆ เบิ่งครับ แล้วก็ยังเหลือหอยมาอีกสองตัวครับผมนี่ เหลือหอยมาอีกสองตัว ตอนนี้ช่างจ่อยก็ใส่ได้แล้วสองหลังครับ ย่างมาตั้งแต่สุดพู้นจนมันสุดคันเลย มาเปิดกล้องอยู่ท้ายๆ ครับผม บ่รู้ว่าสิใส่ได้จักหลังเนาะครับเนาะ แต่ใส่สลับสลับกันไป เมื่อกี้ก็ใส่เป็นเหยื่อขี้กระต่ายครับ กับน้ำยากันมด นี่ครับ ช่างจ่อยจะเอานี่มาลองครับ กระลวงเฮ็ดมาใหม่สามอันครับ เดี๋ยวลองเบิ่งครับ ว่าสิเป็นจั่งใดครับ หมู่เขาไปเล่นสงกรานต์ครับ ช่างจ่อยกับเข้าป่าเข้าดง ลงทงคือลงทาคือเก่าครับผม ไปครับผม เดี๋ยวมันสิค่ำ ตอนนี้ก็ 5 โมงแล้ว ครับผม หลังนี้ก็สิใส่เป็นเหยื่อขี้กระต่ายครับ เห็นร่องรอยมันโกยน้อยๆ ครับนี่ นี่ จักสิเห็นหรือบ่เห็นนะครับเนาะ ช่างจ่อยก็เพิ่งซื้อมาไอ้แนวติดหน้าอกอะครับ <laughs> เพิ่งสั่งมาลองเบิ่งครับ ว่าสิเป็นจั่งใดครับ คลิปนี้ว่าสิเห็นบ่ ช่างจ่อยใส่ถ่ายทำจากโทรศัพท์เครื่องเดียวครับ ตัดต่อกับเครื่องเดียวนี่แหละ ขี้กระต่ายช่างจ่อยครับ น้ำยากันมด ฉีดจักสามปื๊ดครับผม เอ้ย เกือบแล้วเนาะเฮ้ย นั่น ว่าบ่มีฝนคือเสียงฟ้าฮ้องอีกแล้ว โอ้ เรียบร้อยครับ ผูกไว้จักหน่อย ครับ ช่างจ่อยเห็นฮอยกัดอยู่หน่อยนึงนี่ นี่ จะกัดเก่ากัดใหม่ไปจักเลยดีครับนี่ ฮอยโกยหน่อยๆ เดี๋ยวลองเอากระลวงใส่ไว้เบิ่งครับ ผลิตเอง ผลิตเอง มับ ตอนช่างจ่อยเป็นเด็กน้อยตัวนี้สิใส่เป็นไอ้นี่ กระบอกไม้ไผ่ นี่ครับ นี่เห็นปะ เรียบร้อยครับผม ช่างจ่อยใส่เสร็จเรียบร้อยครับ ใส่อย่างละสี่ห้าหลังครับผม รวมๆแล้วก็ประมาณจัก น่าจะอยู่จัก 10 กว่าหลัง 14 15 หลังครับ จะใส่เหยื่อหอยแน่ เหยื่อข้าวเปลือกแน่ เหยื่อผสมผสาน <laughs> ใส่ไปเลยครับผม เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวมื้ออื่นครับ ค่อยมาลุ้นทีเดียวนะครับเนาะ มื้ออื่นค่อยมายามนำกันทีเดียวครับผม โอ้ ฮ้อนครับ ฮ้อน ฮ้อน มื้อนี้คือสิบ่ตกดอกฝนนะ เดี๋ยวมื้ออื่นมาลุ้นกันครับ ไป มื้อนี้กลับบ้านกันครับผม สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆครับผม พาออกมายามหนูคือเก่า <laughs> ที่ใส่ไว้หมู่บ้านครับ บ่รู้ว่าจะหมานหรือเปล่านะครับเนาะครับ มื้อนี้ คลิปที่แล้วก็หมานแค่ตัวเดียวครับผม เดี๋ยวเราจะเบิ่งทั้งที่ว่าใส่สุดท้าย ไปหาหลังแรกที่ช่างจ่อยถ่ายเบิ่งครับ ไปครับ ไปลุ้นกันครับผม เหยื่อข้าวเปลือก เหยื่อข้าวเปลือก ฉลาดอีหลีได้หนูนี่ เออ เงียบครับ โอเค มันกินซะ ไปลุ้นกันต่อ ไปลุ้นกันต่อ จะเป็นจั่งใดเนาะ กับอีแปะก็เงียบกริบครับผม นี่ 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 ไปลุ้นกันต่อครับผม เบิ่งมาเงียบกริบ เงียบกริบ เหยื่อหยังก็บ่เอา ไป มันฉลาดคักแต่ว่า อีหยังมันก็บ่เข้าใกล้กับเลย เป็นยังไง เป็นยังไง นี่ครับ บ่เอาเลยครับผมเนี่ย เงียบกริบครับ เบิ่งมาเงียบกริบ เงียบกริบครับผม เหยื่ออิหยังก็เงียบ เหยื่อข้าวก็เงียบ ขี้กระต่ายก็เงียบ เหยื่อหอยก็เงียบ โอ้โห สิพอได้แต้มได้ตัวบ่มื้อนี้ ช่วงนี้ก็แห้วตลอดครับ บ่ค่อยหมานเลย ท้ายฤดูกาลนะครับเนาะ มันบ่ค่อยเข้าแล้ว อันนี้ก็เอาเข้าล่อก็ยังบ่มาครับนี่ ไปลุ้นกันต่อครับผม อยู่นี่หลังหนึ่ง ใส่ที่ใส่ให้เบิ่งมื้อวานครับ เป็นเหยื่อข้าวเปลือกครับ ใส่กระลวงไว้ครับผม ที่เฮ็ดมาใหม่เนาะครับเนาะ ลองเบิ่งฮอยกัดเก่าๆ ที่ช่างจ่อยถ่ายให้เบิ่งครับ บ่เก่าปานใดดอก สิเป็นจั่งใด โอ้ เห็นแต่ไกลเลยครับ เห็นแต่ไกลเลย อีหยังหนูซิงครับ โอ้ยเนาะ หนูซิงเขาไปถือก้อนครับผม ครับนี่ นี่ นี่ อ่ะ ปล่อยมันครับ ไปลุ้นกันต่อครับผม สามหลังสุดท้าย <laughs> ที่ใส่ไว้ทีแรกครับ หาอยากหากินก็บ่หมานเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ <laughs> นี่ครับ หลังที่ใส่ให้เบิ่ง มันกินเบิดเลยครับนี่ หนูซิงวะ หนูอย่างนี้มันคือโบราณนี่ นี่ครับ กินเบิดเลยครับนี่ เอ้ย โบราณ โบราณ สองหลังสุดท้ายครับ นี่หลังหนึ่ง พุ้นหลังหนึ่งครับ เหยื่อขี้กระต่าย จะเป็นยังไงครับ อ้อ จะหมานบ่เนาะมื้อนี้ ถูกหมานตกตารางแท้ๆ เลย ช่างจ่อยว่านะ <laughs> ย เดี๋ยวเงียบกริบเงียบกริบเลยเว้ย โอ้ย เป็นยังไง โอ้ย เงียบกริบครับผม นี่ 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 ไปลุ้นหลังสุดท้ายครับผม ปากรูครับ ปากรูตัวนี้ เป็นยังไงเนาะ หมานบ่เนาะ หมานบ่เนาะ ลั่นบ่เนาะ เออ เงียบกริบครับผม ครับผม ช่างจ่อยก็เบิ่งเบิดแล้วครับ คือเก่าครับ ได้แค่มาออกกำลังกายตอนเช้าครับผม บ่หมาน ใส่เหยื่อตั้งหลายอย่างนะครับ ข้าวเปลือกแน่ หอยแน่ ขี้กระต่ายแน่ บ่เอาเลยครับผม ช่วงนี้ฝนก็ตกดุครับ เอ้ย บ่หมานเลยครับ บ่หมานเลย คือสิได้หยุดไว้ก่อนแหละครับ ดักหนูนี่ อย่างหนึ่งช่างจ่อยก็สิไปทำงานมื้ออื่นครับ มื้อนี้วันที่ 16 ก็จะหยุดไว้ก่อนแหละ ดักหนูเนาะครับเนาะ เพราะช่างจ่อยก็เกรงใจเนาะครับ เกรงใจ แต่จังไดช่างจ่อยก็ขอลงเลยครับเด้อ ถ้าบ่ได้ลงก็บ่มีคลิปลงครับ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิปเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ แล้วก็ขอโทษแฮงๆ ครับผม ก็บ่ได้แต้มได้โตครับมื้อนี้ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าช่างจ่อยสิเฮ็ดหยังกะตามเบิ่งกันเด้อครับเด้อ ตามเบิ่งกัน คือดักหนูนี่คือสิหยุดไว้ก่อนครับผม เอาเหยื่อมาใส่ตั้งสามอย่างสี่อย่างก็บ่เข้า โอ้ย ฮอยโกยใหม่ๆ ฮอยกัดใหม่ๆ ก็มีครับ แต่บ่เข้าเลย อ่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเลยครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้แหวครับผม แหว